ค่ะบ่ายวันนี้เราก็ได้ส่งมอบคูโบต้าแอร์ อ่ายันมา อี เอฟ สามเก้าสาม ที ค่ะ ให้ลูกค้าที่อ่า อำเภอโคกโพชัย จังหวัดขอนแก่นค่ะ ลูกค้ามาจองเมื่อวานนี่ค่ะคันนี้ลูกค้ามาจองเมื่อวาน แล้วก็จะส่งด่วนวันนี้เลยค่ะ ทางร้านก็เก็บงานให้เช็คซีลสี่ล้อ จุดรั่วซึม เช็คระบบไฟค่ะ พร้อมส่งวันนี้เลย พร้อมส่งด่วนวันนี้เลยค่ะ เป็นยันมาสามสิบเก้าแรงค่ะ สวยมากค่ะคันนี้ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคูโบต้ายันมานะคะ มือสองสภาพดีค่ะ ก็สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ ร้านเราก็มีรถไถมือสองคุณภาพดีค่ะ ขายในราคาถูกๆไปเลย ทางร้านเราก็มีรถไถเข้ามาเรื่อยๆนะคะ มีรถไถเข้ามาเรื่อยๆ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรุ่นไหนก็โทรสอบถามแม่ค้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ค่ะ แล้วก็ให้สไลด์ไปส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ สามสิบเก้า แรงคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าเก้า ค่ะ จดทะเบียนปี ห้าเก้า เล่มเอกสารครบเลย มาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นเป็นมีดด้านหน้าแล้วผานพวน ซี เอ็ม ที ค่ะคันนี้ สภาพรถ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นทุกคันเลยค่ะ ยันมา ค่ะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ วันนี้แม่ค้าก็มารีวิวการส่งมอบรถไถค่ะ ส่งส่งมอบรถไถให้ลูกค้า ขอบคุณมากๆค่ะ